สวัสดีครับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับในวันนี้จะมีลักษณะของร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมนะครับก็มีกำลังปานกลางนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่า ทุกพื้นที่นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับจะมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากนะครับ การคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่นะครับลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็มีโอกาสของฝนตกหนักได้บางพื้นที่นะครับ ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ในช่วง 31-33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ 24-25 องศาเซลเซียส ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ยังถือว่าโอกาสของการเกิดฝนฟ้าคะนองยังคงมีได้ค่อนข้างมากอยู่นะครับก็อยากจะให้ฝากในเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนฟ้าคะนองนะครับเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงนี้ก็มักจะตกในช่วงตอนค่ำนะครับ สำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน